เอิงเอยเอิงเอยชะเอิงเอิงเอยชะเอิงเอิงเอยเฮ เอาเฮเฮสวัสดีพี่น้องทุกท่านที่มาร่วมงานกันในวันนี้ เฮ เอาเฮเฮสำนวนนั้นมีหลากหลาย จะมาบอกให้กันนะน้องพี่ เฮ เอาเฮเฮ งมเข็มในมหาสมุทรมันก็แสนสุดจะยากละสิ เฮ เอาเฮเฮ พยายามทำสิ่งที่ยาก จะลำบากต่อชีวี เฮ เอาเฮเฮ ดังหาเข็มใต้คงคาคงใช้เวลาอีกหลายปี เฮ เอาเฮเฮ โบราณเปรียบเปยดังนี้ โบราณเปรียบเปยดังนี้ ภาษาไทยดีมีหลากหลายเอ่ย หงเอยหลากหลายเอ่ย ดังนี้ ดังนี้ ภาษาไทยดีมีหลากหลายเอ่ย